ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะในวันนี้ผมก็จะมา สอน หายใจในน้ำได้นานนะฮะ นะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ แป๊บนะ นะฮะ แล้วก่อนนะฮะ แล้วก่อนละฮะ นี่ฮะ ยาในวิชั่นนี้ไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวกับวิธี นั่นก็ผมทดลองทำไปแล้ว นะผมก็ แป๊บหนึ่ง สมมติยกตัวอย่างครับพอป้ายมา ก็ลงทะเลจนกว่าชีวิตจะหมดนะฮะไม่ใช่ชีวิต ไอ้นาฬิกากำลังแตกออกปุ๊ออกนะฮะ แล้วก็วางป้ายไป นะฮะแล้วก็วางสองอันนี่ครับ มันก็จะหายใจได้ นะครับ เนี่ย โอแหละ ดูวิธีที่สองครับ เราก็ต้องอยู่ติดกำแพงนิดหนึ่งนะ นี่แล้วกดไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ดูครับ ขอโทษที่มีเสียงแทรกนะฮะ ดูครับ ไอ้นาฬิกาจะหมดนะครับเราก็ติ๊กไปที่พื้นหนึ่งครับบอททอนนะครับกดไป ที่กำแพง ปุ๊บมันก็จะเต็ม ริเวอร์ก็เหมือนกันครับกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเต็ม ป้าย นี่ครับป้ายก็ได้ครับ กระตุกครับ ป้ายนี้ยิ่งหายใจนานมากเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แป๊บหนึ่ง ทำไมกระตุกว่าวันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ลงแล้ว ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามก็ กดซะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ